เขาว่าจะวันที่12เขาจะเอาอะไรจะมาล็อกดาวน์ล็อกอะไรไม่รู้
มันล็อกดาวน์มันล็อกยากถ้าสมมุติว่าถ้าล็อกดาวน์กรุงเทพมันล็อกไม่ได้มันต้องล็อกคำว่าล็อกดาวน์คือต้องล็อกดาวน์กรุงเทพและปริมณฑล
ล็อก อืม
ถ้าล็อกดาวน์ปริมณฑลมันคือดักได้จะหมดใช่ไหม
อ่า
ปิดถนนได้นู่นแหละมันต้องพวก
ไม่ถ้าล็อกแต่กรุงเทพมันไม่ได้หรอกถ้าไม่จังหวัดอื่นยังเคลื่อนไหวอยู่
ไม่พูดถึงว่าถ้าล็อกกรุงเทพก็ล็อกไม่ได้มันต้องล็อกกรุงเทพและปริมณฑล ทีนี้มันก็ไปตั้งด่านที่นครปฐมได้ใช่ไหมไปตั้งด่านนู้นได้นี้ได้
อ่า โอ้ทางออกหลายทางนะต้องตั้งใช้กำลังเท่าไหร่
แต่ไม่ต้องไม่ล็อก มันล็อกมัน ไม่ได้หรอก คนมันจะไปจะมาจะโดนไปจนได้
ไปไม่ได้ต้องไปขอบงขอไปอีกนะ
แล้วล็อกเนี่ย มันล็อกแม่แต่ว่าพวกขนส่งพวกรถอย่างนี้มันยังไปได้เหมือนเดิมรถหมออะไรไปได้เหมือนเดิม
รถหมอ
เออถ้าล็อกดาวน์นะประกาศเคอร์ฟิวง่ายกว่า ใช่ไหม
ประกาศเคอร์ฟิวกับล็อกดาวน์เขาต้องจ่ายตังค์ไหม
เขาต้องจ่ายดิ
เคอร์ฟิวกับล็อกดาวน์มันเหมือนกันไหม
มันไม่เหมือนกันหรอก
เคอร์ฟิวออกจากบ้านไม่ได้
เคอร์ฟิวเขาห้ามเลย ถ้าเราออกก่อนเวลาก็โดนจับดิเหมือนเราจะมาอย่างเงี้ย ถ้าเขาบอกเราห้ามออกจากบ้าน กี่โมงนะเราออกก่อนนะโดนจับดิ
อืม
แต่ล็อกดาวน์อ่ะเราไปออกได้แต่ไม่ให้ออกนอกพื้นที่
โม อีก 2 ปีอีก2
ออกนอกบ้าน
ปีจะจบไหมโลกนี้ เอาอย่าง
ผมว่าปีหน้าละจบ
ถ้าไม่จบเราจะจบก่อนมันนะนี่
เพราะว่าไม่หรอก พอฉีดวัคซีนพวกนี้ ถึงได้ผลไม่ได้ผลนะแต่พอฉีดแล้วมันคือมันได้ผลนะในโดยรวมคือมันได้ผล
อืม
ถึงมันจะมีผลข้างเคียงยังไงมันก็ได้ผลเห็นไหมเพราะว่ามันสามารถควบคุมได้รักษาได้ก็ ทีนี้มันจะมีโรคใหม่ขึ้นมาโน่น
เจริญปุระเลยนะงานนี้
ต่อไปจะเป็นโรคใหม่ถ้าเกิดโรคใหม่มาอีกก็
จบ
โอ้อย่างน้อยๆก็หลายปีอีก 3-4 ปีเห็นไหมตั้งแต่ไข้หวัดนกใบบูล่าไปมันตั้ง ในเวลาแค่10 ปีเนี่ย10 กว่าปีเนี่ย เห็นไหมตั้งกี่หลายโรคแล้ว
มันหลายโรคยังวะ นี่คนตายไปเยอะนะไปแต่กี่ล้านคนนะนี่
แต่ว่าโควิดเนี่ยตายหนัก แต่ผมว่าปีหน้าน่ะแค่ฉีดวัคซีน เยอะๆเนี่ย มันก็นี่ได้
โอ้จะฉีดเยอะที่ไหนอะยาไม่มี
ยาไม่มีที่ไหนมี อย่าไปเลือกยี่ห้ออย่าไปฉีดอะไรของสหรัฐคนสหรัฐยังตายเป็นอันดับหนึ่งของโลก
เหรอ
ยังติดทุกวันนะติดมากกว่าเพื่อน สหรัฐมันยังมันก็ไม่ฉีดนะของมันนะ
ของรัสเซียดีไหมของรัสเซีย
ของรัสเซียอะไรจะพุกลุกอ่ะ
อ่า
อะไรดีไม่ดีเราต้องดูตัวอย่างประเทศเขาอ่ะ ที่ว่าถ้าเกิดประเทศเขายัง ติดไม่ติดไอ้นั่นแหละมันดีแน่
เห็นของจีนก็ติดกับพม่าก็ได้ปิด ล็อกกันอยู่
เห็นไหมของจีนมันทุกวันมันเที่ยวกันสบาย
ไม่เขาบอกว่าสิงหาเนี่ยโควิดเดลต้าระบาดสูงสุด สิงหา โควิดตัวใหม่อะเดลต้า
อย่าไปอ่านเยอะโทรศัพท์
หมอเขาบอก
ปลอมหมอ ก็มีหลาย
กระทรวงสาธารณสุข เนี่ยเขาเตือนมาหมดแล้ว เขาให้เตรียมพวกยาเครื่องออกซิเจน
นั่นแหละไอ้นั่นไม่ใช่ของจริงแล้วของปลอม
อะไรให้พร้อม ระบบติดตามคือหมอเขาจะต้องเตรียมพวกนี้ไง
เตรียมฟ้าทลายโจรเลยนะ
ไม่มีแล้วขาดตลาดเลยตอนนี้หาซื้อไม่ได้
คุณกินปลาหมึกย่างปลาหมึกย่างเข็งเยอะๆกินวันละสามไม้สามไม้ก็โอเค
เป็นไรอะคอเลสเตอรอลสูงหนักกว่าเดิมอีก ตายไปก่อนโควิดอีก
กินปลาหมึกย่างรักษาโควิดนะ
เนี่ย ต่อไปผมจะปล่อยข่าวลือแบบนี้ถ้าใส่เสื้อ2 ตัวร้อยไม่ติดโควิดเพราะคนทุกวันมันเชื่อง่ายเดี๋ยวจะลงข่าวในนี้
2 ตัวร้อยจะไปหาซื้อ2 ตัวร้อย
ใส่เสื้อ2 ตัวร้อยจะไม่ติดโควิด มีคนแล้วคุณว่าจะมีคนเชื่อไหมมีเชื่อดิ
ถ้าใส่แพงเนี่ยติดนะ
ข่าวอะไรก็ได้มันมีทั้งคนเชื่อและไม่เชื่อทุกวันเนี้ยมันแปลก มันไม่คิดอะไรเยอะ
เอาประชาชนมีโทรทัศน์ทุกคนนะ แล้วทำไมเซเว่นเขาให้เปิดได้
อ้าว เขาให้เปิดเขาไม่ได้ให้เขาไม่ให้นั่งกินในร้านเข้าใจไหมเขาไม่ได้สั่งปิด
อ๋อพวกที่นั่งกินในร้านนี่เขาไม่ให้เปิด
เขาไม่ให้นั่งกินในร้าน ไม่ใช่เขาให้ปิดเขาให้ไม่ให้นั่งกินในร้าน
นอกร้านได้นะ
จะกินตรงไหนก็เอาไปกิน
ยืนกินเลยนะพวกเรา
ไม่ใช่ว่าเขาให้ปิดคือเขาให้ขายแต่เขาไม่ให้นั่งกินในร้าน นั่นไงเพราะโรงงานมันไม่มีเงินเดือนแล้วโรงงาน
ไม่มีใครมาซื้อเลย ตายแล้ว
ตายแน่ปีนี้
จริงๆไงเราจริงๆไงพอสิ้นเดือนปั๊บมันจะต้องมี อันนี้มันสิ้นเดือนมันไม่มีอ่ะไม่มีเงินเดือนออก
เอาเห็นเขาบอกว่าเขาช่วยกี่เปอร์เซ็นต์นะ
เขาช่วยก็ถึงก็ มันยังไม่ได้ช่วยแค่เขาจะช่วย
ช่วยมาถึงเราหรือเปล่างวดนี้
เราไม่ถึงนี่คนที่จะได้นี่ป้าเข็นลูกชิ้นนี่ได้อีกอ่ะ
เหรอ
ก็พวกที่ขายอาหารการกินอ่ะตอนเนี้ย ขายของกินนะ ก็มันเกี่ยวกับร้านเกี่ยวกับอาหารตัวเนี้ย อาหารก็มีแผงลอยรถเข็นน่ะก็ช่วยหมด
ประมาณเดือนหน้าน่าจะหนักนะพี่สั่งนะ
เดือนหน้าเนี่ย ถ้าเกิดเขายังไม่ให้นั่งกินในร้านนะ ก็จะเงียบอย่างนี้กว่าอีก
อืม
แต่ถ้าให้นั่งกินในร้านอ่ะนั่นแหละ